มหาศิลาจารย์ ป่าดงใหญ่ ฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีครับ สมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม นำนักศึกษาที่ผ่านการอบรม เข้าร่วมตรวจสอบ ปรับปรุง ซ่อมแซม ระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนขั้นพื้นฐาน และติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี ภายในโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับ
สี่
สาม สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ครับ ตอนนี้ครับรถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ ขบวนรถนะครับเข้า